การเปลี่ยนเกียร์ smooth ขึ้นกว่าเดิมเยอะขับแล้วไม่เหนื่อย เครื่องหน้าห้องเครื่องเงียบมาก รู้สึกว่านิ่งแล้วก็นิ่มช่วงล่างนิ่งมากดีจริงครับ 2.2 ครับผม
ตัวนี้แน่นอนรับประกันครับ นั่งแล้วลองแล้วซาดโค้งแล้วไม่มีเมารถเลย แล้วเครื่องแม่งก็เงียบจริง
ก็เกียร์นะคะมันเป็น 8 speed ไม่มีแบบกระตึกกระตึกอ่ะ มันแบบจะ smooth
แรงดีกว่าเดิมไม่แพ้ 3,000 พี่ขับดีกว่าเดิมเยอะประหยัดน้ำมันแน่นอน
ประทับใจนะครับ ไม่หนืดครับ ไม่ต้องไป remap ก็ได้ครับ
มารอบนี้เพื่อมาลองเกียร์โดยตรงเลยครับ ลองแล้วโอเคเลยครับ อัตราเร่งนี่เหยียบติดเท้าเลยครับ แตะขึ้นเลยครับ
ออกตัวดีมากครับ นิ่มเลยอ่ะ วิ่งฉิวเลยอ่ะ
ที่เคยขับ MU-X 3.0 มาก่อน ใกล้เคียงด้วยความแรงด้วยอะไรของเขานะ 2.2 ก็ถือว่าช่วยออกตัวดีขึ้น อันนี้เพียงพอกับการใช้ชีวิตประจำวัน แล้วก็แบบเอาต่างจังหวัดผมว่า 2.2 โอเค
2.2 Max Force แรงสุด
ๆ และนี่ก็คือเสียงยืนยันจากลูกค้าที่ได้ทดลองขับเครื่องยนต์ใหม่ 2.2 Ddi Max Force สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่อยากรู้ว่าเร็วขึ้นจริงไหม แรงขึ้นจริงไหม สามารถทดสอบขับได้ที่ Isuzu สงวนไทยทั้ง 3 สาขานะครับ Isuzu D-Max 2.2 Ddi Max Force เร็วขึ้นแรงขึ้นประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นครับ